สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีนสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ นี่เป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้เริ่มต้นที่วันที่ 1 พฤษภาคมกันเลยนะคะแล้วก็ไปดูดาวประจำตัวของชาว ราศีมีนก็คือดาวพฤหัสค่ะ ดาวประจำตัวของท่านตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตรเกษตรแปลว่าความมั่นคงอยู่บ้านของตัวเองมีอำนาจ นะในบ้านอยากทำอะไรก็ใครก็ให้การยอมรับแน่นอนแหละช่วงนี้นะคะแล้วมาเจอพระศุกร์ เป็นอุดอยู่เจอพระเกตเนี่ยเป็นดาวกระตุ้นที่ ทำให้ชีวิตของท่านอะดีขึ้น ดีขึ้นมากๆด้วยเพราะเป็นพลังงานแฝงหรือพลังงานเร้นลับก็ได้นะ ดาวพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อะไรประมาณนี้ ช่วยเหลือ ท่านอยู่ ลับๆก็ได้นะคะ ทำไมบอกช่วยเหลือลับๆพระอังคารนะฮะ พระอังคารอยู่เรือนวินาศและเป็น แลกเรือนกับดาวพระราหูพระราหูอยู่เรือนการเงินของท่านเนี่ยเป็นการได้มาแบบนี้ก็ได้การช่วยลับๆของเขาเรียกว่า ของคนรักหรือของสิ่งปาฏิหาริย์ พระพุทธมาจากเรือนปัตตานีมาอยู่เรือนกระดุมพระ ก็จะให้ความหมายแบบนี้แอบแฝงอยู่ในดวงพระ อาทิตย์เนี่ยเป็นอุดเจอพระ พุธนะคะทำให้ เรื่องราวต่างๆมันพลิกผันไปในทางที่ดีเพราะอริพระอาทิตย์ไปจากเรือนอริปัญหาอุปสรรคแต่จะได้รับการแก้ไขอะไรประมาณนี้หรือท่านทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก พระพุธนะปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนมีความขัดแย้งกันบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นแบบ แยกทางกันอะไรขนาดนั้น ก็ยังมีการที่จะพูดคุยกันแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ โดยเฉพาะตัวท่านเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยแปลว่าท่านเนี่ยดาวพฤหัสด้วยนะ มีเหตุมีผลมากขึ้นเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนสหชะเนี่ยเห็นไหมเข้าใจเพื่อนเข้าใจสังคมการติดต่อการเปิดกว้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะท่านเข้าใจชีวิตมากขึ้นพระศุกร์ยังมาจากเรือนมรณะมรณะปัญหาอะไรก็ตามที่เป็นประเด็นท่านก็ เขาเรียกว่า delete มันออกไปนะลบมันออกไปจากใจอะไรประมาณนี้ได้ มีสติมี ความนิ่งมากขึ้น นะคะ โอเคค่ะเรามาดูดาวที่จะมีการเคลื่อนไหวก็คือดาว พระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายวันที่ 15 พระอาทิตย์ย้ายไปที่ ราศีพฤษภในเรือนสหชะและก็เป็นเรือนของพระศุกร์ที่เป็นคู่ สมพลค่ะ สหชะแปลว่าการคอนแทคการสื่อสารการติดต่อแปลว่าเพื่อนการสังคมก็ได้ นะคะก็มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นเพราะดาวพระศุกร์เป็นอุดมาอยู่บ้านของชาวราศีมีนก็เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า ตำแหน่งโยก โยกกับพระศุกร์คู่สมพลโยกกับพฤหัส คู่มิตร ก็ให้ความหมายดีในแง่การ พระศุกร์เนี่ยเราต้องดูพระศุกร์มาจากเรือนอะไร สหชะ เพื่อนฝูงการคอนแทคต่างๆตอบโจทย์ ในเรื่องพระศุกร์เป็นดาวการเงินในเรื่องเงินหรือผลประโยชน์หรือสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะไม่ได้อยู่ๆมันกลับเข้ามาอีกอะ งานชิ้นนี้โปรเจกต์ชิ้นนี้เราคิดว่ามันหลุดมือเชื่อไหมมันก็กลับมาได้อย่างเงี้ย ปัญหาที่มีอยู่อริสหชะก็คุยกันแล้วก็ เคลียร์กันได้กับสิ่งที่เรามีเป้าหมายว่าอยากจะทำ ก็จะได้รับความร่วมมือ พระพุธเนี่ย นะคะ โยกกับ พระอังคาร ก็ยังให้ความหมายที่แบบ สามารถเกิดพลังงานผลักดันนะเป็นดาว active อยู่เหมือนกัน นะคะในแง่ของการลงทุนพระพุธมาจากเรือน พันธุนะคะมาจากเรือนพันธุคือความมั่นคง การคิดจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ จริงๆต้องดูเจ้าเรือนบุตตะจริงๆแล้วทางโหราศาสตร์เขาใช้พระเกศแทนเหมือนกันนะคะแทนพระจันทร์เพราะพระจันทร์เขาเดินแค่2 วันครึ่ง นะคะทางโหราศาสตร์ เขาจะใช้พระเกศแทนพระจันทร์นี่บางตำรานะคะไม่ได้ทุกศาสตร์ทุกอาจารย์ที่จะเป็นอย่างนี้นะ นะคะเขาก็ใช้พระเกศแทนได้ แทนในแง่ของดาวคำว่าเรือนบุตตะนั่นเองนะคะแล้วก็มาทับลัคนาท่านอยู่ มันก็เป็นช่วงที่ท่านควรที่จะต้อง เขาเรียกว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดนะดาวพฤหัสคือการวางแผนได้ด้วยคล้ายๆพระพุธความหมายนะพระพุธกับพระหัสนะดาวการวางแผนแต่พระหัสจะมีความคิดที่สุขุมมากกว่าพระพุธเพราะพระพุธบางทีเป็นธาตุน้ำที่ไหวที่ น้ำอะนะคะบางทีมันก็ไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน แต่หยุดก็ต่อเมื่อมีอะไรกั้นอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าไม่มีอะไรกั้นก็ไปได้เรื่อยๆ นะคะ โอเคค่ะเรามาดู ดาวพระอังคารที่จะย้ายในวันที่17 พฤษภาคม อันนี้ดีเลยค่ะ เพราะเป็นดาวการเงินมาทับลัคนาท่านอะ สุดยอด มาเจอกับพระ ศุกร์คู่มิตรมาเจอกับพระหัตถ์คู่สมพลเจอกับพระเกศเป็นดาวกระตุ้นทำให้ เรื่องของผลประโยชน์และรายได้ แบบ ต้องบอกว่าก้อนใหญ่ๆเข้ามาแบบ ที่ท่านคิดว่า เราจะมีโอกาสดีๆในชีวิตไหมเนี่ยมีนะคะแต่ถ้าถามว่า คำว่าก้อนใหญ่ๆหรือได้เยอะๆเนี่ยมันเท่ากันมันไม่เท่ากันหรอคะ มันก็ต้องดูพลังงานของแต่ละคน ว่าเราอะอยู่ประมาณไหน นะคะเราอยู่ในสถานะ เล็กกลางใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ที่ขนาด ของแต่ละท่านนะความ เขาจะเรียกความเป็นตัวตนนะอาจารย์จะมองอย่างนี้นะ หรือพลังงานบุญเก่าของท่านด้วยก็ได้ด้วยนะ พระเกศกับ พฤหัสเนี่ย นะคะแล้วก็ทำบุญใหม่เสริมนี่น่าจะเสริมโชคลาภในเรื่อง การเงินการมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะขึ้นทำไมอาจารย์ต้องพูดอย่างนั้นล่ะ ก็ดาวการเงินมาทับลักอ่ะ นะคะแล้วก็ดาวพระอังคารมาจากเรือนบุตตะมันคือโชคลาภอ่ะโชคลาภหุ้นหวยลอตเตอรี่ธุรกิจสีเทาๆ แต่อาจจะได้จากการขอพรพระอังคารคือพระปางสายญาติ ที่วัดไหนก็ได้กรุงเทพก็ วัดโพท่าเตียนนี่ก็ได้ นะคะ หรือพระอังคารเกี่ยวกับนักรบก็ได้ นะคะถ้าท่านต้องการความสำเร็จ ที่วัดชนะสงครามอย่างเงี้ย อะไรก็ได้นะมองไปนะคะอาจารย์มองแบบนั้นนะแต่อยู่ที่ตัวท่านนะว่าท่านคิดตามแบบไหน แต่อาจารย์มองดาวอังคารเป็นดาวของความที่จะมีพลังงานของ active แต่พอเขามาเจอพระศุกร์เขาจะเป็นคู่ที่ได้แบบนุ่มนวลขึ้นก็ได้ soft มากขึ้นได้ง่ายขึ้นก็ได้ ในความหมายคำว่า บุตตะ บุตตะ ในมุมเขาเรียกว่าอะไร ตีโกนเห็นไหมอาจารย์ถึงพูดในแง่ดีอะ แล้วอย่างเงี้ยมุมโยกเห็นไหมฮะแล้วจะไม่บอกว่ามีโอกาสดีเข้ามาหาชาวราศีกุม ในปี65ที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะ ท่านต้องรีบอะนะคะ ไม่ว่าจะโชคลาภจากการทำงานก็ยังได้ไม่ได้พูดแค่ลาภลอยลาภการทำงานก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้น อันเนี้ย ตัวท่านเนี่ยมาจากเรือนกัมมะ นะคะ กัมมะก็คืองานคือธุรกิจท่านจะมั่นคงและดีมากขึ้นเห็นไหมนะคะก็มีโอกาสมากขึ้นเพราะอังคารเข้ามาพระอังคารเข้ามา มาจากเรือนบุตตะมันคือสิ่งใหม่ๆเข้ามามันไม่ใช่แค่สิ่งเก่าๆที่เราจะเจอแต่เรา มีการขยายอะดาวพระอังคารคือดาวธาตุลม ดาวของความเคลื่อนไหว นะฮะ มากขึ้น ก็ถือเป็นช่วงดีกันแล้วกันนะคะว่าดาวการเงินมาทับลักเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสดีๆ ก็แสวงหาไปนะคะได้รับความร่วมมือง่ายขึ้น พระพุธ มาจากเรือนปัตตนิปัตตนิเข้า มาเรือนกระดุมพระการเงินท่านก็แปลว่าได้รับความร่วมมือหรือใครมีคู่ โอ้อยู่ๆคู่ของท่านก็มีเกณฑ์แบบ ไม่คาดฝันนะ พระราหูมาจากเรือนวินาศเนี่ยเข้าเรือน กระดุมพระคู่ทางไกลก็ได้อยู่ๆเขาโอนเงินมาให้ท่านก็ได้ หรือคู่ค้าคู่สัญญาอยู่ๆที่เคยปฏิเสธเขาไม่ปฏิเสธละ เขาพร้อมที่จะเซ็นสัญญาร่วมงานกับท่านก็ได้อย่างเงี้ย ท่านจะได้ โอกาสดีๆอาจจะค่าในหน้าค่า ทำอะไรอ่ะกับงานผลประโยชน์นั่นน่ะ เกิดขึ้นได้นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับ ชาวราศีกุม โทษทีชาวราศีมีนขอประทานโทษค่ะในช่วงนี้ และทีนี้นะคะดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายนะคะในวันที่25เนี่ยพระศุกร์จะย้ายเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินท่านนั่นแหละ แต่พระศุกร์เป็นประนะเพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามพระศุกร์จะครองสองเรือนก็คือ ครองราศีพฤษภกับราศีตุลแต่พอมาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ในภพกระดุมพระ ก็ไม่ถึงขั้นแย่นะเพราะเขามีพระพุธคู่ธาตุน้ำช่วยเหลืออยู่ก็ทำให้คำว่าประนี่มันฟื้นได้มันมีพลังเกิดขึ้น นะคะแต่ถ้าอยู่มุมเนี้ยมันดีกว่าไงที่ทับลัคนาท่านอยู่ เพราะเขาเจอพระอังคารเต็มๆแต่นี่เขาก็อยู่ในเรือนพระอังคารเรือนคู่มิตรก็ไม่เป็นไร นะคะ เพียงแค่ ผลประโยชน์รายได้มันจะเหนื่อยมากขึ้นแค่นั้นเองอะ แต่เหนื่อยท่านก็สามารถทำความสำเร็จเกิดขึ้นได้ถ้าตราบใดที่เรา ไม่ท้อไม่ถอยกับชีวิตตราบใดที่เรายังคิด ในเรื่องของพลังงานการขับเคลื่อน ของตัวเองอะ อาจารย์ก็ยังมองถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุมได้อย่างแน่นอนในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักก็ perfect นะก็โอเคมากๆอะไรประมาณนี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนที่ โสดอยู่ ก็ยังมีโอกาสมี รักดีๆเข้ามา พระเกศก็เป็นตัวแทนของพระจันทร์และ มาจากเรือน คำว่าบุตตะ เนี่ย ทับรักอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความรักใหม่ๆเข้ามาได้ พระศุกร์อยู่เรือนกระดุมพระ ก็ดูไปนะคะ ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยังไงสำหรับแต่ท่านเนี่ย มันเป็นดวงภาพรวมนะคะความ เขาเรียกลีลาชีวิตย่อมไม่เหมือนกันได้มากได้น้อยอยู่ที่ทั้งบุญใหม่และบุญเก่าก็ หวังว่าท่านจะ เสริมบุญใหม่มากๆเพื่อทำให้บุญเก่าเนี่ย รวมตัวกันกับบุญใหม่ได้พลังงานมากยิ่งขึ้นและสำเร็จได้เร็วขึ้นขอให้ท่านทุกท่านที่เข้ามาฟังและก็ชาวราศีมีนลัคนามีนประสบความสำเร็จเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ